สวัสดีพี่น้องป้องปาย พามาเดินเล่นตลาดปทุมธานี
ไหนละถุงใต้ไปไม่ได้ใต้ไป ถุงไม่ถุง
ส้ม
ชิมได้ไหมคะ ชิมได้ค่ะ
ส้มโลเท่าไหร่
ชิมหน่อยสิจ๊ะ 40 บาท
ชิม โลละ40 บาท
เอา
เอาไปคั้น
เอาไปคั้นให้เด็กน้อยกิน
อร่อยนะ
เออนั่นแหละ
เอาไปคั้นส้ม
ดีนะเรามาแวะตลาดนี่ก่อนถ้างั้นเราไปตลาด ไปปทุมไม่รู้เราจะได้หรือเปล่า
โลละ40นะทุกคน
เราจะพับของเขา
หืมเออ
เอาวางนั่น
เอา
ชิมดิคุณต่าย
ชิมเลยชิมเลย
เอาชิมก่อนนะ
โลละ40นะคะ
เอา5 โลใส่ไปเลยค่ะ เพราะคุณยายบอกว่าให้
สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เอาไปคั้น
เอาไปคั้น
ให้เด็กน้อยกินผู้เฒ่ากินได้
ผลไม้
หวานหวาน
เนาะ
หวาน ใส่ไปเลย
แต่พี่เตือน แกะแล้วเป็นยังไง
หวาน
นี่
ไหม
โอ
ได้เอาได้
้ หวานเจี๊ยบเลย
หวานเลย ตายรีบป่ะเนี่ย
ไม่รีบไม่รีบ
จะรอชูชีให้เด็ก
เออ ไม่รีบไม่รีบ แต่ไม่รีบแต่เสร็จงานแต่แล้ว
ไปใส่เล้งเลยเนาะ เอามาแค่5ใช่ไหมคะ
5 โล
เอาหมดนั่นแหละ 6 4 24ก็ได้
เขากำลังตั้งร้านนะทุกคนโอ้ ตลาดสะอาดสะอ้านนะจ๊ะ ดูสิ นะคะ นี่ลูก อันนี้คือมะปรางหรืออะไรคะเนี่ย มะปราง
เป็นชมพู่ไหม คะ
ชมพู่ นี่ชมพู่
นี่ต้องมาไวนะพวกนี้
กำลังมานะทุกคน แม่ค้าเขากำลังมาไง
กินยายจะซื้อให้
นี่โซนนี้มีอะไร
ไก่ย่างหาดใหญ่
ไก่ย่าง
ภาษาสั่งกิน
ไปดูไปดูไหม
ที่เราสั่งกิน
ไก่ย่างหาดใหญ่ด้วยสิ อ๋อ ค่ะไก่ทอดที่ นี่เห็นป่ะคนกำลังมา ลูกชิ้น
ขายยังไง
ร้านไข่
อันนี้ยังกับเขานี่วะ ไปเบิ่งชูชีพให้มัน
ชูชิชูชิ
คันบ่มีก็บ่เอาเพราะว่า
หมู
เปล่าไปเอากับอู้
ปาดหมู
เลือกได้นะคะมีหลายอย่างเลยจ้า
ปาดถู หมูเข่งใหญ่ๆสวยๆ
ปูเนื้อนุ่มมันอร่อยทุกแพ็คนะสดใหม่ทุกวันไม่ต้องกลัวของค้างด้วยนะ คือไม่ต้องคิดอีก
ปลาทูหนานี่มันมันตัว
อ่ะ อร่อยชัวร์ คือจะแพงหรอก
มัน
อยากเสื้อลิ้นมาแต่เมืองนอก
อ๋อ ผัก
ลูกอะไร
ผักไทยนะจ๊ะ ผักไทย3 กรัม 20ปลาแห้ง มีเยอะแยะเลยเนาะ
อันนี้เรา เขาก็ดีขายไง ปลาแบบนี้ค่ะ ไว้
ผลไม้จ้า ไก่จ้า ไก่ ขนมจีนนะ นี่ขนมจีน
พี่ยาวไม่ต้องเพลงนะพี่ยาวกินขนมก็นะเกาเหลา ฮะ
ขายเท่าไหร่คะเนี่ย ขนมจีนค่ะอาหารเต็มเลย
อะไรคะ
นี่ก็เป็นผักนะจ๊ะ ผัก ดูกุ้งสดๆเลย เจ้านี้ผักถูกมากทุกคน ดูสิ
จ้าขอบคุณค่ะ
มีน้ำปั่นก็มีนะทุกคน
อาปั่นนมสดขายเท่าไหร่
นี่ทุกคน ชื่นใจ ชื่นใจ เอาอันนี้ทอดดีกว่าค่ะ ขายยังไงคะ
เอากรอบเอากรอบแล้วนิ่มคะชุดละ30จ้ะ
เอากรอบค่ะ โอ้ยมีไข่หงส์ด้วย
จ้า ขึ้นเลยร้อน
มีไข่หงส์ด้วยนะจ๊ะทุกคน ปอเปี๊ยะก็มี นี่ ข้าวโพดเหรอคะ กับเผือก
ข้าวโพดเผือกค่ะพี่เอากรอบใช่ไหม
อ่ะ ค่ะ เอากรอบ ผสมกันได้ไหม
ได้ค่ะ
ขายชุดเท่าไหร่คะ
30ค่ะ
ชุดละ30
เอาน้องไก่
นี่ขอบคุณค่ะ น้ำมะพร้าวปั่น
รับได้ดีจ้า เออก็บอกพี่จ๋าอะไรจ๊ะ เอาไม่ใช่ เอากรอบแล้วนิ่ม
ได้แล้ว กรอบกรอบ
รบกวนไม่มีแบงค์ย่อยเหรอคะ
<laughs> กรอบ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 
กรอบไม่แข็งนะข้างในนุ่มค่ะ หนูทำเองจะรู้ไง
จ้ะ <laughs> โอเคค่ะ ไปแล้วสวัสดีจ้า
ยาวรบกวนแลกแบงค์20สัก100เลยนะจ๊ะ